สวัสดีครับ ถนัดเดิน IT ครับ วันนี้จะพามาแนะนำมือถือ ห้า แบรนด์ เก้า รุ่นด้วยกันนะครับ ราคางบไม่เกิน ห้าพัน บาท มีรุ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ รุ่นแรกเลยนะครับ Oppo เอ สิบหก เค ราคาวางจำหน่าย สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สาม รอม สามสิบสอง ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้ว เอช ดี Plus นี่ทัชสกรีนไหลลื่นดีนะครับ Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ เดี๋ยวลองกล้องก่อนนะครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้าน สวยนะครับ คม แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มา สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นี่รอบๆตัวเครื่องครับ สายชาร์จรุ่นนี้ยังเป็น Micro ยู เอส บี ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa Core เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปกันครับ Oppo เอ สิบหก ราคาวางจำหน่าย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สาม รอม สามสิบสอง ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้นะครับ หกจุดห้าสอง นิ้ว แอล ซี ดี เอช ดี Plus Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ เดี๋ยวลองกล้องก่อนครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน โมโน สอง ล้าน มาโคร สอง ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล นี่ กล้องสวยคมชัดเหมือนเดิม สแกนลายนิ้วมือจากปุ่ม power นะครับ สายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชิปเซ็ตรุ่นนี้ MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa Core นี่ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องครับ Oppo รุ่นต่อไปครับ vivo วาย ศูนย์ หนึ่ง ราคาวางจำหน่าย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สอง รอม สามสิบสอง ทัชสกรีนไหลลื่นดีนะครับ ลองกล้องก่อนเลยครับ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้าน คมชัดเหมือนเดิมครับ ขนาดหน้าจอรุ่นนี้ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องครับ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์สายชาร์จเป็น Micro ยู เอส บี ชิปเซ็ต MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core นี่ครับ ดีไซน์รอบๆตัวเครื่อง ใส่ซิมจากด้านบนนะครับ vivo วาย ศูนย์ หนึ่ง เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ vivo วาย สิบห้า เอส ราคาวางจำหน่าย สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ครับ ทัชสกรีนหน้าจอไหลลื่น แรมสาม รอมสามสิบสอง ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี ลองกล้องกันเลยครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน มาโคร สอง ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สายชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี นี่ดีไซน์กล้องด้านหลังนะครับ รอบๆตัวเครื่อง ชิปเซ็ต MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Realme ซี หนึ่ง หนึ่ง สองศูนย์สองหนึ่ง ราคาวางจำหน่าย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรมสอง รอมสามสิบสอง ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ นี่ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องครับ ดีไซน์ด้านหลังครับ สายชาร์จยังเป็นไมโคร ยู เอส บี อยู่นะครับ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชิปเซ็ต Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ Octa Core กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับ Realme ซี หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Realme ซี สอง หนึ่ง วาย ราคาวางจำหน่าย สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรมสี่ รอมหกสิบสี่ ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ ทัชสกรีนไหลลื่นดีนะครับ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์สายชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี กล้องหลัง สิบสาม ล้าน มาโคร สอง ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน ชิปเซ็ตรุ่นนี้นะครับ Unisoc ที หกหนึ่งศูนย์ Octa Core Realme ซี สอง หนึ่ง วาย มีอีกหนึ่งราคานะครับ แรมสาม สามสิบสอง วางจำหน่าย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Redmi เก้า เอ ราคาวางจำหน่าย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรมสอง รอมสามสิบสอง ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้ว เอช ดี Plus นี่ทัชสกรีนดีนะครับ หน้าจอสวยนะครับ ลองกล้องกันครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ สายชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องครับ Redmi เก้า เอ นี่ทำสีใหม่มานะครับ ออกสีใหม่มา ชิปเซตรุ่นนี้ MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า Octa Core ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Redmi สิบ เอ ราคาวางจำหน่าย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สาม รอม หกสิบสี่ ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี นี่ทัชสกรีนไหลลื่นดีมากเลยครับ ลองกล้องก่อนครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ สายชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี ชิปเซตรุ่นนี้ MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า Octa Core นี่ดีไซน์ด้านหลังครับ มีสแกนนิ้วด้วย รอบๆตัวเครื่องครับ Redmi สิบ เอ วันนี้พามาแนะนำหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับ ได้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปนะครับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม ราคาวางจำหน่าย สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นี่ครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว พี แอล เอส แอล ซี ดี เอช ดี Plus นี่ครับ ทัชสกรีนดีนะครับ ลองกล้องก่อนเลย กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เดฟ สอง ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ชิปเซตรุ่นนี้นะครับ Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core นี่ดีไซน์ด้านหลังครับ ดูกันชัดๆเลย แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ สายชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี สำหรับรุ่น Samsung เอ ศูนย์ สาม มีอีกหนึ่งราคานะครับ ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นแรม สาม รอม สามสิบสอง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญครับ กดติดตามกันด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ